Uh, established the uh,
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าไปเรียนต่อนะครับ คือวันนี้น่าจะเป็นคาบที่ค่อนข้างสนุกนะฮะ เป็นคาบที่ผมรู้สึกว่าสนุกมากทุกคน นี่คือห้องเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปห้องกัน ก็เดี๋ยวไปดูในห้องกันดีกว่าครับทุกคน
Yeah, Tin, yeah. She's from Vietnam.
ทางขึ้น ชันมากทุกคน นี่ บรรยากาศคือแบบว่า ไม่มีแดด แต่อบอ้าวนะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะ แต่ว่าน่าจะใกล้แล้วแหละ อากาศร้อนมากดูร่มเลย <laughs> ห้อยไปเลย กระเป๋านี่คือลูกรักมากเลยนะ ชอบมากเลย เดินประมาณสามกิโล ยาวๆเลยอะ่ะ แล้วก็เราก็ต้องอ้อมนะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาไม่ให้ไป ไป ไปต่อไปต่อจ้า บรรยากาศชิลเลยนะ นี่คือในกวางโจวแล้วทุกคน เราต้องไปนู่นเลยสุดนู่นเลย ซึ่งเราจะเข้าข้างก่อน เพราะว่าร้อน <laughs> ไปเราไปเข้าด้านข้างก่อนดีกว่า เราไปเดินต่อกัน นี่ก็จะเป็นห้องสมุดนะทุกคน ใหญ่ไหม เรากลับมาห้องสมุดอีกแล้ว โทษทีทุกคนที่มือสั่นนะ เพราะอีกมือนึงเราถือร่ม นี่ ต้องใช้บัตรนักศึกษาในการเข้านะ คนที่เสี่ยงหลงบ่อยจัง ไป ไปข้างในกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นวิวตอนกลางคืนของมหาลัยนะ สวยไหม ถ้าทุกคนเห็นตึกตรงนั้นนะฮะ เป็นตึกที่เราเรียนประจำอยู่ตึกนี้นะฮะ แต่ว่าทำไมแฟลชมันเปิดเองก็ไม่รู้นะทุกคน ก็สงสัยมันมืดนะฮะ นี่ก็จะเป็นที่ที่เราจะไปกินข้าวกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมถ่ายไปด้วยนะ ไป เดี๋ยวไปเจอกันดีกว่า ตอนนี้นะครับ <coughs> ก็เดินไปนะฮะ อันนี้คือตอนกลางคืนเขาจะไม่ค่อยมีไฟเยอะเท่าไหร่นะ ซึ่งตอนนี้คือเพลงที่ผมฟังในตอนนี้นะฮะ โคตรเฟี้ยวอะทุกคน มันคือเพลงแก้วตาขาล็อกนะฮะ <laughs> ไม่รู้เข้าหรือเปล่านะ ไป ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ อาหารที่เราจะซื้อกันแล้วนะครับ จำได้ไหมทุกคน คุ้นๆไหมตรงนี้ ก็ไม่รู้วันนี้จะกินอะไรดีนะ ป่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้กินอะไร ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะกินอะไรดีนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาก่อนนะว่าเรากินอะไรดีนะครับ สงสัยต้องเป็นร้านเดิมนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ข้าวไปแล้วทุกคน ข้าวมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวกลับไปเนี่ยก็ต้องไปจ่ายเงิน อ่าที่เราหารคนละครึ่ง พวกของต่างๆกับรูมเมทอีกทีนะทุกคน ซึ่งปัญหาเยอะนะคนเนี้ย <laughs> พูดตรงๆ เหมือนเขาไม่เข้าใจที่เราจะสื่อนะฮะ ตอนที่เราจ่ายเงินนะฮะ ผมก็เลยงงเหมือนกันทำไม แต่ไม่เป็นไร กินอะไรให้เสร็จก่อน แล้วค่อยดูอีกที ถ้าไม่ได้ก็ต้องให้พี่ของเราอีกคนนึงนะครับ เป็นคนแปลให้เป็นภาษาจีนนะ โอเค ไปเถอะ ไปกัน โอเค นี่ก็จะเป็นทางกลับนะ ผมจะไม่ใช้แฟลชนะฮะ เพราะว่าเขินนะฮะ คนเยอะ <coughs> และอีกอย่างคือมันจะไม่ได้ feel นะทุกคน ผมจะให้ดูของจริงเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือแสงของจริง นี่ครับคือของจริงตอนนี้นะฮะ และนี่คือในกล้องเรานะฮะ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันต่อเลยดีกว่า ไม่ได้ดิ เราได้มาแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปห้องกันดีกว่า ไปนั่งกินข้าวกันดีกว่านะ ตอนนี้ได้ข้าวมาแล้ว คืออย่าสงสัยว่าทำไมมุมกล้องผมมันแปลกๆ แบบตาผมแปลกๆนะฮะ อันนี้คือผมมองโทรศัพท์ แต่ถ้าอันนี้คือผมมองกล้องนะ ลืม ลืมตลอด ก็ วันนี้นั่งห้องสมุดเพลินเลยครับทุกคน ก็จะบอกว่าเราน่าจะมีที่ใหม่ในการที่เราได้นั่งนะ ก็จะเป็นที่ใหม่จริงๆ แอร์ฟรีทุกอย่างฟรีนะครับ ชอบมาก แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มหิวข้าวแล้วตอนนี้ กลับไปห้องขออย่างเดียวไม่อยากให้รูมเมทของเรานะ มาเยอะใส่อีกนะฮะ เพราะว่าค่อนข้าง รออำรำคออานขานะฮะ <laughs> ก็ไปเจอกันดีกว่าทุกคน let's go จ้า และนี่ก็จะเป็นหอเรานะครับ เอางี้รอบนี้จะให้ทุกคนเลือกอีกรอบนะ เราเบอร์สิบเก้าเบอร์นี้ อันนี้คือแสงปกติ หรือจะเอาแสงแบบจริง ๆ จะเป็นแสงแบบนี้นะฮะ นี่คือแสงจริง ๆ นะฮะ เลือกเอาทุกคน ผมอยากรู้ <laughs> ผมจะได้ให้ทุกคนดูแบบสนุกสนานด้วยกันนะฮะ ไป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  ตอนนี้ทุกคนเราก็อยู่ที่คาราโอเกะนะ มากับเพื่อนๆ Chinese Study ของเรานะครับ ก็ <coughs> จะบอกว่าที่เนี่ยเหมือนมาร้านเหล้านะทุกคน ค่อนข้างใหญ่เลยอะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ทางเดินด้วย ไป ทางเดินคือสวยมากทุกคน สวยไหม และนี่คือห้องเรานะครับ ไป โอเค ตอนนี้ก็ไปหาอะไรกินอีกรอบ ไปกินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนกินเสร็จผมว่าจะไปเดินเล่น <coughs> ห้างข้างนอกอีกห้างหนึ่งนะ ก็คือห้างที่เมื่อวานเราไปร้องคาราโอเกะกันนะครับ ก็ติดใจห้างนั้นนะทุกคน มันมันแบบว่ามันมี <coughs> ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ราคาไม่แพงด้วย ปะไปกินข้าวก่อนดีกว่า โอเค กินเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางไปห้างอีกห้างหนึ่งแล้วก็ไปหาชาจีนั่งกินกันดีกว่านะ
ทิศทางไม่สามารถหาการ
ตอนนี้เราก็ถึงเรียบร้อย โอ้โห ลมแรงมาก โอเค นี่แหละ น่าจะข้างหน้านี้นะทุกคนที่เป็นห้างนะครับ นี่แหละมั้ง นี่แหละ นี่แหละ แต่ว่าแดดค่อนข้างแรงนะ เราต้องพกร่มตลอดเวลานะครับ นี่นะครับมาแล้ว ของเรามาแล้วนะทุกคน น้องชาจีลูกรักของเรา นี่ นี่นะฮะชาจี แซ่บทุกครั้งที่กินนะครับทุกคน ชอบมาก <laughs> อ่ะ นั่งกินเพลินๆก่อนแล้วกัน นั่งกินไปแล้วเราก็นั่งดูไป เพลินๆเลย นี่นะครับ หลังจากที่เรากินเสร็จนะครับ ก็จะไปหาข้าวกิน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปหาห้องน้ำก่อนด้วยกันนะครับ คือจะบอกว่านั่งกินเพลินอ่ะใจฟูเลยอ่ะหุ้ยมีน้ำหอมด้วย เดี๋ยวดูน้ำหอมก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นล่างนะครับ ตอนนี้เราจะเป็นชั้นหนึ่งนะ ที่เราจะมานะครับ ซึ่งถ้าทุกคนเห็นฝั่งขวานี้เนี่ย คุณคุ้นไหมร้านอะไร มันคือร้านตอนคลิปแรกของเรานะครับ ที่เราได้มานั่งกินตรงนี้ อ่า ที่มีอาหารกับคุณแม่กับพี่ๆทุกคนนะฮะ และคุณพ่อนะฮะ แอบคิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย เห็นวิวเนี้ย แต่ที่เนี่ยจะบอกหนึ่งอย่างว่ามีวัดสันด้วยนะฮะ แล้วก็ที่เนี่ยดีหนึ่งอย่างที่ว่าห้องน้ำเขาสะอาดมากเลยทุกคน พูดตรงๆคือสะอาดกว่าหอในอ่ะ <laughs> จริงๆ ก็ <coughs> ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราจะเราจะหาอาหารกินก่อนนะ ต้องกินอาหารที่มันแบบไม่แพงอ่ะ เพราะว่ากลัวมันจะแพงนะฮะ ไปเข้าน้ำกันก่อน สรุปว่าเราก็มากินอาหารที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ นี่ เป็นไก่สามรสหรือเปล่าไม่รู้ น่ากินมาก ก็วันนี้ไม่รู้จะปิดคลิปยังไงก็ปิดด้วยน้องตัวนี้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปว่าจะเป็นยังไง ผมก็ไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลยนะ จะถ่ายยังไง ถ่ายสดทุกอย่างสด ไปดูกันต่อคลิปต่อไปดีกว่านะครับ